มันขั้นนี้ใช่ไหมกูต้องแดงใช่ไหม <laughs> แบบมันมาอย่างเงี้ยละเวเนี้ยละกูต้องแดงให้มึงใช่ป่ะ ถ้ากูต้องแดงให้มึงเนี่ย <laughs> ในเมื่อมันมาเวนี้ ก็ได้วะ <laughs> เห็นตายิงแล้วอยากจะร้องไห้เหลือเกิน กันดั้มกู <laughs> GT ต้องใช้ GT เหรอเนี่ย มีสไตรเกอร์ไม่มี นะกดละ อันนี้ ออกไปเลยยิง sniper 1ตัวปืน cannon 1ตัวบวก sniper ไฟอีกตัว <laughs> แค่นี้ก็ sniper 3ตัวในทีมละเพลก็กลางบวกประชิดเจด้าก็กลางบวกประชิดกูก็กลางเหมือนกันนี่หว่า ไม่เอาเจด้าไม่เอามึงไม่เอาอะไรมึงไม่เอาเหลือง2ตัวหรือมึงไม่เอากู เจด้าไม่โกรธ
それでは戦場へ向かいましょう。
กดจนได้ นะ
モビルスーツ隊の皆さん、
ถึงวันนี้ต้องใช้ GT ในการโยนใช่ไหมเนี่ย
無事の帰還を祈ります。
เอาปู่ไปซะหน่อย ปู่บาซูก้าคู่เนี่ย
作戦開始。味方からの救援要請。
ไม่เล่นตั้งนาน นานมากเลยไม่เล่นตัวนี้เนี่ย สักปี2ปีแล้ว เกม4ปีนี่กูไม่เล่นมาปี2ปีเลยอย่างเถื่อน ไม่เล่นนานมาก
味方からの救援要請です。
ยิงขาเหมือนเดิมอุ้ยศอกเบรกพะยาค่ะ
中継地点を敵に制圧されました。
เห็นจะจากคาตา
中継地点の制圧を確認。
ศอก บาซูก้าสวนไปเว้ย
機体の損傷を
ถ้ากูโดนมึงก็ต้องโดน
味方からの救援要請です。
โอ้โหแม่งมาทั้งทีนี่แบบ เอา GT มาปุ๊บนี่กูเจองานหยาบเลยเนี่ย โคตรหยาบอะหยาบสุดๆ เรียกว่าไม่เข้าเหลืองก็ไม่แปลกใจเลยเนี่ยแมตช์นี้เนี่ย งานโคตรยาก อยากจะให้กูมาตบบอสเรดไรเดอร์เก็บแม่งก่อนมันหลาขึ้นมาก่อนเนี่ย โอเคเลสแต่
ジャミングによるレーダーに異常が発生。
หลบแล้วลุดล้ม เอาเคาน์เตอร์ทำไม แม่งต้องซ้ำให้มึงเนี่ย เห็นพุ่งมาแล้วนึกว่าจะลูดล้ม
味方が撃破されました。
นั่นแหละต้องการแต้มซ้ำ เป็นการทดแทนที่เราไม่ได้เข้าเหลืองอย่างแน่นอน ขาแตกแล้วมั้งนะ มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
損傷が増加。まだやれます。
กูไม่เข้ามึงก็ได้นะเว้ยขอให้บีมกูชาร์จเสร็จเนี่ย
攻撃支援が来ます。危険エリア回避を。
ยิงหลังกันเองด้วยฝั่งนั้น ลนจัดเลยอ่ะ
攻撃シールド損壊、慎重に。支援砲撃は失敗に終わりました。
บึ้ม <laughs> นี่ยิงเอาก็ได้เว้ย ฉันมีปืน เคาน์เตอร์ไปแล้ว ไอ้ปืนเพื่อนข้างหลังเมื่อกี้เม็ดชมพูเน้นๆ <laughs> ไอ้ห่ากำลังจะเอาดาบฟันสวนกับเลส กูโดนบีมชมพูเพื่อน <laughs> ขอบคุณ แม่งเจด้าใช่ไหมเนี่ยไอ้บีมชมพูอ่ะแม่งไม่เจด้าก็ไว้ดิงโก้วะเมื่อกี้เน้นๆหลังอ่ะ เห็นแบบ นะ <laughs> กูหมดคำจะพูดเลย กะจะได้ปะทะดาบกับเลสแล้ว อ่ะ งานยากจริงๆการที่ต้องมาเจอซอกเนี่ยงานยากเกิน
レーダーに異常が
เออ
敵機の撃破を確認。味方が敵モビルスーツを
อ่ะ
機体の損傷は軽微。
เล็งขาไปก็เท่านั้นแหละเฮ้ย กูใส่มาเยอะปิ้ว
撃破を確認。
มีในนู้นหนึ่งตัวทีมจะล้อมโอเคดักให้ จะล้อมใช่ไหมเดี๋ยวดักให้ตัวอะไรว่ามา เหลืองโอ้โหมีเหลืองสองตัวมีเหลืองสองตัว ยิงให้หน่อย ไม่ตาย
味方が撃破されました。
นี่ยิงอัดตัวเองเปล่า
ジャミングによるレーダーに異常が発生。
โอ้โหเยอะเยอะเยอะโอ้ยเห็นพอดีบ้าบอ โอ้เห็นพอดีเลยตายแน่กู จู่ๆก็พูด นี่กำลังจะเข้าเหลืองเลยมันเห็นเลสอยู่ต่อหน้าต่อตาเลย น่าจะกดเคาน์เตอร์ไม่น่าจะกดดิ้นออกมาเลย เฮ้ย
味方が撃破されました。
พลาดพลาดพลาด โอเคเหลืองแตก เหลืออีกตัว ไอ้นั่นจะเข้าอีกแล้วนะไอ้เลสรู้สึกมันจะเข้าเหลืองอีกแล้วไปเก็บมันก่อน นั่นแหละเก็บไอ้พวกล้าก่อน เลสปะ ไม่ใช่เลสเว้ยเจด้า
ジャミングによりレーダーの異常が発生。
เหลืองก็โทษด้วยเราทำอะไรไม่ได้มันอยู่เยอะเกินไป มึงต้องแตกแล้วแหละไอ้เบอร์2เพื่อกำลังคนที่ดี อยากกดเคาน์เตอร์เล่นกับมึงไม่เกินเนี่ยกูเจออย่างนี้เนี่ย ยังไง รุดเลยนั่นแหละยิงให้แล้ว เข้าบ้าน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  ตายก่อนจะได้ลงหุ่นอยู่ ดียังเลยที่เลสฝั่งนั้นมันโง่ <laughs> ว่าชอบเลยเว้ย ขนาดฝั่งนั้นเป็นงานหยาบมากจริงๆสู้ซ็อกไม่ได้เดี๋ยวซ้ำเลย งานหยาบชิบหายดีไม่มีตัวแจกเนี่ย
支援砲撃が来ます。中継地点の制圧を確認。
เลสเกมรุ่นเมลีอีกแล้วอ่ะเลส มารุ่นมา นี่ไง อะไรของมึง ระบบยังไม่เปิดดิ้นไม่ได้ตบแม่งเอ้ยขาแตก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  ขาแตกขาแตกขอต้องเม็ด ไอ้บ้าเหลืองแม่งยิงมาขาแตกเลยใส่มาเยอะแค่ไหนเจอเหลืองยิงขาก็ตายอยู่ดี เจด้าเฝ้าศัตรูด้านนอกเพราะว่ามันน่าจะเข้ามาวางระเบิดได้โอเค แต่ว่าเฝ้าถูกแล้วเราเกิดนอกได้ เพราะมันมีซอกอยู่ข้างนอก มันมีซอกอยู่ข้างนอกกับมีเหลืองอยู่ข้างนอก ปิว เฮ้ย ไม่เอาอย่าชาร์จอย่าชาร์จ <laughs> อย่าชาร์จไม่ให้ชาร์จด้วย เอาไอ้นี่ต่อดีกว่า โอ้ ข้างหลัง ปิ้ว
撃破を確認。
<laughs> มา โอเคตัวนั้นก็ตายละอ้า <laughs> เดี๋ยวมึงตายแน่ทีมกูอยู่ตั้ง4คนเดี๋ยวมึงก็โดนยังไงมึงก็ไม่รอด แหละเหลือข้างหลังละเลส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  นี่ไงเลย ไอ้เคาน์เตอร์เลยป้าย <laughs> เฮือ หาเคาน์เตอร์เลยป้ายไปนิดหนึ่ง
我々の勝利です。
ไอ้ยะงานยากว่ะแต่ GT ก็โอเคไหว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  <laughs> มันยังไหวอยู่ กูได้มา100,000ได้ไงวะเนี่ยให้แต้มเนี่ยดูไม่น่าจะถึงแสนนะ <laughs> ได้เฉยไหม7ตัวนะแต่ตายไปอย่างเยอะตายไปตั้ง4ไม่เกินโควต้าไปเยอะเลย ซับที่2เลยนะ
今回
<laughs> ยังอุตส่าห์ไปซับชาวบ้านได้ โอเคกล่องครบหมดแล้ว โอ้ยไม่ได้ขับกันดั้มตั้งนาน มันก็ยังห่วยอยู่ดี <laughs> จากใจเลยแม่งกันดั้มก็ยังห่วยอยู่ดีอ่ะ แหม
出撃手配を行います。
ไอหุ่นแดงที่เล่นยังไงก็เป็นหุ่นฟ้าเนี่ย
いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。